แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับฟอร์มของทัพหงแดงครับและแน่นอนว่าหนึ่งคนที่ฟอร์มแรงมากๆเลยครับนั่นคือโมฮาเหม็ดซาลาห์นั่นเองแต่ว่าซาลาห์ครับกลับเป็นนักเตะที่อนาคตดูจะไม่แน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยจะยังค้าแข้งที่แอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่และผมอยากจะตอกย้ำให้บอร์ดบริหารได้เข้าใจว่าแฟนบอลต้องการต่อสัญญาซาลาห์มากขนาดไหนและนี่คือ4เหตุผลที่ผมจะหยิบยกมาเพื่อบอกว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องต่อสัญญากับ King of Egypt รายนี้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ PR บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
หงแดงในมือของอาร์เนอร์ครับตอนนี้ฟอร์มต้องบอกว่าลุ้นแชมป์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟอร์มขนาดนี้ไม่ลุ้นปีนี้ไม่รู้จะเป็นลุ้นปีไหนนะครับทีนี้ถ้าเจาะไปที่ฟอร์มนักเตะสักคนในทีมเนี่ยนะครับที่มันจะมีคนหนึ่งที่คงเส้นคงวาอยู่เสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนั่นคือโมซาลาห์นั่นเองครับแน่นอนว่าแฟนบอลอาจจะใจตุ้มๆต่อมๆสักหน่อยนะครับเพราะว่าสัญญาของบังโมตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะสิ้นสุดลงในซีซั่นนี้แล้วมันก็จะมีอีกหนึ่งกฎนะครับที่แฟนบอลเริ่มกังวลก็คือโมซาลาห์เองเนี่ยมีสิทธิ์จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในลีกอื่นๆได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าด้านของสัญญาหรือว่าเรื่องของโมจะย้ายทีมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีกระแสข่าวมากมายครับแน่นอนว่าแฟนของเองเนี่ยก็พยายามจะเรียกร้องต่อบอร์ดบริหารว่าต่อสัญญาซาร่าสักทีครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาหาเหตุผลสนับสนุนอีกเล็กน้อยซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วด้วยซ้ำไปและผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารเองก็รู้แต่ว่าเมื่อไหร่กันนะที่จะต่อสัญญาเขาสักทีเริ่มกันที่เรื่องแรกครับคุณต้องต่อสัญญาบางโมเพราะบางโมคือ key man คนสำคัญครับโมซาร่าอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้ว8ปีครับเริ่มตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2018 นะครับเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมมาโดยตลอดทำผลงานได้สม่ำเสมอแฟนๆรักโมครับจนกลายเป็น iconic ของสโมสรนี้ไปละโดยในซีซั่นแรกของเจ้าตัวครับลงสนามไป 52 นัดรวมทุกรายการทำไป 44 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์เป็นฟอร์มที่บ้าระห่ำมากนะครับกับการที่เพิ่งย้ายทีมมาซึ่งซาร่าเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตั้งแต่ซีซั่นนั้นมาจนถึงซีซั่นนี้เนี่ยนะครับซาร่าไม่เคยทำประตูได้น้อยกว่า 18 ลูกเลยครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในทีมแอนฟิลด์เขาเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหารประตูคนหนึ่งที่พร้อมถลุงตะข่ายของทีมฝั่งตรงข้ามอยู่เสมอแม้ว่านี่จะไม่ใช่การมาค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกนะครับแต่ว่าซาร่าก็พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นสุดยอดตัวรุกของพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ซาร่าเคยย้ายจากบาเซลมาอยู่กับเชลซีครับซึ่งตอนนั้นก็น่าจะปีสัก 2013-2014 ครับแต่ว่าชีวิตของเขาในสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นพูดได้เต็มปากเลยว่าล้มเหลวนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตอนที่ย้ายมาเนี่ยยังเป็นดาวรุ่งอยู่เบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงจากรุ่นพี่ไม่ได้ก็เลยมีโอกาสลงเล่นให้กับทัพสิงห์บลูไปแค่ 19 นัดจาก 2 ซีซั่นและได้เป็นตัวจริงเพียงแค่ 9 นัดนะครับหนักกว่านั้นเนี่ยมีเพียง 2 นัดเท่านั้นที่เขาได้อยู่ในสนามครบ 90 นาทีที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องบอกว่ามันต้องเท้าความกันไปไกลสักนิดนึงเพราะอยากจะให้เห็นความสำคัญนะครับเจนคล็อปเนี่ยเคยออกมาพูดถึงประเด็นนี้ไว้นะครับบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยที่ซาลาห์ย้ายมาเชลซีเขายังเด็กอยู่เลย และเชลซีก็มีนักเตะที่น่าทึ่งเต็มทีมไปหมดเลยในตอนนั้น มันเลยเป็นเรื่องที่ยากมากที่เขาจะได้ลงตัวจริง ผมว่าเราก็เห็นกันอยู่ว่าโจเซ่ มูรินโญ่คือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม บางครั้งอะไรๆมันก็เลยออกมาแบบนั้น ผมว่ามันก็ถูกกำหนดไว้แล้วล่ะ เมื่อคุณไม่ค่อยได้รับโอกาสก็ต้องออกมาหาความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งผมคิดว่าซาลาห์ทำถูกแล้วนี่คือสิ่งที่คล็อปเคยพูดเอาไว้ครับโมเองเนี่ยนะครับสถาปนาความเป็นสุดยอด key man เนี่ยได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะครับรวมถึงการพาทัพหงแดงเนี่ยนะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ 2007 ก็คือย้อนไป 10 กว่าปีครับลิเวอร์พูลไม่เคยได้เข้าชิงเลยแต่พอโมมาเนี่ยนะครับก็ซีซั่น 2017-2018 โมซาลาห์ก็พาทีมเข้าชิงชนะเลิศแต่ว่าน่าเสียดายในเกมนั้นเนี่ยแพ้มาดริดไป 3-1 แล้วตัวเองก็ได้เล่นน้อยมากๆเพราะว่าบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมนะครับหลังจากนั้นครับซีซั่น 2018-2019 ครับโมก็พาทีมประสบความสำเร็จอีกครั้งครับคว้าแชมป์ UCL สมัยที่ 6 ของสโมสร และแม้ว่าในซีซั่นที่ 2 ของโมเนี่ยจะยิงระเบิดแบบฤดูกาลแรกไม่ได้ แต่ด้วยวิธีการเล่นของเจ้าตัวครับการวิ่งการทำเกมจุดเด่นในการยิงประตูมันก็ทำให้เขากลายเป็นคนสำคัญของทีมเสมอครับลงสนาม 52 นัดรวมทุกรายการทำไป 27 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ้าระห่ำเหมือนกันนะครับและใน 27 ประตูนั้นเนี่ยมีถึง 11 ประตูที่ซาร่าเป็นคนยิงเปิดหัวให้กับลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าช่วงนั้นคิดอะไรไม่ออกบอกบังโมครับซีซั่นแล้วซีซั่นเล่าครับโมซาร่าเองก็ยังคงเป็นนักเตะที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมากอยู่เสมอ ค่าเฉลี่ยคือ 44 นัดขึ้นไปต่อฤดูกาลเสมอนะครับและแม้ว่าฤดูกาลนี้จะเป็นบอสคนใหม่อย่างอาร์เน สล็อตเองเนี่ยบังโมก็ยังไม่ลดความเก่งกาจลงพร้อมกับเพิ่งทำสถิติเป็นนักเตะคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูและแอสซิสต์แตะเลข 2 หลักได้ก่อนวันคริสต์มาสด้วย โดยตอนนี้ครับบังโมทำมาแล้ว 15 ประตูในลีกนำเป็นดาวซัลโวและอีก 11 แอสซิสต์นำเป็นอันดับ 1 ของแอสซิสต์ซึ่งตัวเลขเหล่านี้บอกอะไรเราครับผมว่าคุณรู้ดีอยู่แล้วเล่นเป็นเพียงแค่เหตุผลแรกที่หงแดงควรต่อสัญญาซาร่าสักทีก่อนจะเสียสุดยอด key man คนสำคัญคนนี้ให้กับทีมอื่นๆ ประเด็นต่อมาน่าสนใจครับ คุณต้องต่อสัญญาซาร่าเพราะซาร่าคุมน้องๆในห้องแต่งตัวได้ครับ ด้วยอายุอานามที่ปาเข้าไปตอนนี้ 32 ปีแล้วอายุเท่าผมเลย ก็ถือว่าเป็นแข้ง senior ไปแล้วนะครับในโลกลูกหนัง และการมีรุ่นพี่แบบซาร่าคุมห้องแต่งตัวเนี่ยก็น่าจะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขานะครับคอยบอกคอยสอนน้องๆได้ เป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับทางนักเตะในทีมทุกคนเนี่ยก็รักและก็ผูกพันกับพี่ชายคนนี้นะครับซาร่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับดาวรุ่งทุกคนในสโมสรมาเสมอนะครับทั้งการดูแลตัวเองหรือว่าการใช้ชีวิตทั้งในและนอกสนาม อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับเคยออกมาบอกว่าอยากให้โมอยู่ต่อกับทีมต่อไป โดยแม็กอลิสเตอร์บอกว่าโมเก่งมากครับและสำคัญมากสำหรับพวกเรา ผมคิดว่าทุกคนรู้ดีนะไม่ใช่แค่เรื่องของทีมเท่านั้น มันเป็นเรื่องของเกียรติประวัติของสโมสรด้วย ผมว่าโมคือตำนานของที่นี่ เมื่อคุณมีเขาคุณอุ่นใจได้เลยว่าเขามักจะทำผลงานได้ดียิงประตูได้อยู่เสมอ ผมดีใจมากๆเลยที่ได้เล่นร่วมกับเขานี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งจากเพื่อนร่วมทีมที่หวังอยากให้ซาร่าอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปนะครับหรือแม้แต่โดมินิกโซบอสไลก็เคยออกมาบอกนะครับว่าโมซาร่าเนี่ยช่วยเขาเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ในเกมที่เพิ่งบุกถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์ไป 6-3 โดยโซโบบอกว่าผมอยากให้ทุกเกมผมสามารถจ่ายบอลให้ซาร่าและเขาก็จ่ายให้ผมได้แบบนี้ ผมว่าเราเข้าใจกันดีมากๆ เขามักจะตะโกนเรียกชื่อผมเสมอ แม้แต่ตอนที่เขาไม่ได้ครอบครองบอลอยู่ ทุกเกมเขาแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมทั้งการยิงประตูและแอสซิสต์นอกจากนี้เขายังช่วยทีมทั้งในและนอกสนาม พวกเราดีใจมากที่มีคนแบบเขาอยู่ในทีม จริงๆเนี่ยจากบทสัมภาษณ์เพื่อนร่วมทีมแค่ 2 คนก็พอจะบอกได้แล้วนะครับว่าซาร่าเนี่ยมีอิทธิพลกับนักเตะคนอื่นๆในทีมมากขนาดไหน เขาพิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของทีมครับด้วยความที่ เจ้าของของสโมสรเนี่ยนะครับเป็น MSG ด้วยก็ก่อนเข้ามาพวกเขาก็ต้องประสบปัญหากับเรื่องของหนี้สินอย่างหนักกว่าจะแก้ไขและผ่านมาได้เนี่ยก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ค่อยได้ทุ่มเงินก้อนใหญ่ๆให้กับใครแค่คนเดียวในเคสของซาร่าและมาเน่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับคือในตอนช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งก็โอเคงั้นเลือกซาร่าแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบมาเน่ไม่เก่งหรือไม่ดีนะแต่ว่า MSG เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบเหมือนแบบตอนนั้นมันต้องการหาที่คนที่จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยอะไรแบบนั้นก็เลยหวยเป็นงั้นเราก็เลือกซาร่าแล้วก็เป็น choice ที่ถูกต้องนะครับด้วยความเป็นเบอร์หนึ่งของทีมนี่แหละครับที่เขาเองเนี่ยก็จะมีออร่าบางอย่างที่พอน้องๆหรือว่าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มักจะสัมผัสได้ว่าทำไมเขาถึงเป็นเบอร์หนึ่งครับแต่ว่าซาร่าเนี่ยไม่ใช่ซุปตาร์ที่เย่อหยิ่งอะไรเลยนะครับเขาพร้อมจะบอกพร้อมจะสอนรุ่นน้องในทีมเสมอผมว่าเขาเข้าใจดีนะครับถึงความยากลำบากในการที่จะกลายเป็นนักฟุตบอลระดับโลกได้เพราะว่าตัวเขาเองก็ลำบากเหมือนกันแล้วก็แน่นอนนะครับนักเตะระดับเขาเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆซึ่งเราจะพูดถึงในข้อต่อไปแต่ก่อนจะไปถึงข้อต่อไปผมขอย้อนกลับไปเรื่องของความ friendly ของซาร่าถ้าคุณไปดูในแบบ Inside Anfield คลิปซ้อมคลิปอะไรก็แล้วแต่ในสโมสรเนี่ยโมจะเป็นคนที่คอยแบบทักคนนู้นคนนี้ เคียซ่าว่างก็มากินกาแฟด้วยกันทำกับข้าวกันไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเรื่องที่ซาร่าห้ามให้เด็กๆเล่นโทรศัพท์ในช่วงที่เป็น Coffee Time อย่างเงี้ยเด็กๆก็จะรู้ว่าถ้าพี่ซาร่าบอกว่าให้ทำอย่างนั้นในวันนี้มึงต้องทำนะคือง่ายๆคือเป็นคนที่คุมได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับแล้วก็เป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่มีมิตรภาพมอบให้กับทุกๆคนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเตะแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆจริงๆและเขาไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของ mindset ที่ดีเรื่องของมิตรภาพที่ดีมอบให้เรื่องของพลังบวกเท่านั้นแต่เขามีความเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งเราหาไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณควรต้องต่อสัญญาซาร่าเพราะนักเตะระดับซาร่าคุณก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนั่นแหละครับจากที่บอกไปนะครับว่านักเตะที่มีราศีความเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นเบอร์หนึ่งของทีมแบบซาร่าเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆในโลกลูกหนังนะครับไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแถวหน้าของโลกได้แบบเขาไม่ใช่ใครก็ได้ที่สามารถยิงประตูในช่วงเวลาที่ทีมกำลังจะเสียแต้มได้แต่ว่าโมซาร่ามักจะทำได้อยู่เสมอครับและนักเตะที่มี character แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หากันง่ายๆทั่วไปไม่งั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าใครก็คงสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ของโลกลูกหนังกันได้หมดแล้วนะครับอีกทั้งโมเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ดูแลร่างกายของตัวเองดีมากๆครับคือถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือมันไม่ได้มีช่วงที่โมเขาต้องเจ็บยาวหรือว่าหายจากการแข่งขันไปหลายๆเดือนทำให้ลงเล่นในแต่ละซีซั่นการันตีคือ44นัดขึ้นไปตลอดมีรายงานออกมาชิ้นหนึ่งนะครับบอกว่าในวันแรกที่โมตัดสินใจเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้เงินโบนัสก้อนโตครับแต่ว่าซาร่าเนี่ยเลือกจะแบ่งเงิน 210,000 ปอนด์เพื่อนำไปให้กับองค์กรการกุศลที่อียิปต์บ้านเกิดของเขาแฟนๆของเขาที่นั่นเคยบอกไว้ว่าไม่ว่าเขาจะดังขนาดไหนแต่เขาให้ความช่วยเหลือชุมชนหลายอย่างเลยรถพยาบาลก็อย่างหนึ่งละจริงๆก็มีมากกว่านั้นซาร่าเคยควักเงิน 10,000 ปอนด์เพื่อซื้อเครื่องตรวจรักษาโรครูมาตอยด์ซึ่งพวกเราเนี่ยไม่เคยมีเครื่องนี้กันมาก่อนนี่คือคำพูดของชาวบ้านในละแวกบ้านของซาร่าในชุมชนที่อียิปต์นะครับนี่เป็นตัวอย่างของการที่คุณเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับแต่ว่าคุณเนี่ยไม่ลืมถิ่นกำเนิดนะครับถึงที่หมายอย่าลืมที่มา พูดง่ายๆคือเขามีความ humble ในตัวเองสูงมากซึ่งบางทีถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะดังแล้วลืมตัวไปแล้วก็ได้คือซาร่าเนี่ย stay humble stay humble stay humble อยู่ตลอดเวลาไม่ต้องให้ใครมาตะโกนตะคอกใส่หูแล้วต้องบอกว่า stay humble นะครับ เราเดอะค็อปเองเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้รีบต่อสัญญาบังโมคนสำคัญของพวกเราสักทีนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าสำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากเราหาตัวแทนซาร่ายากมากๆถ้าอยากจะลุ้นแชมป์ดูสิเขาแบกขนาดนี้เขาจะเรียกร้องเท่าไหร่ก็ให้เขาไปเถอะนึกถึงสภาพตอนไม่มีโมแล้วเนี่ยมันดูเละเทะมากๆเลยอีกคนนึงก็บอกว่า no Salah no party คำนี้ไม่เกินจริงนะครับขอให้ได้ข้อสรุปที่ลงตัวกันไวๆส่วนตัวผมอยากให้บังโมอยู่ต่อมากๆก็เป็นความเห็นบางส่วนนะครับจากเหล่าสาวกเดอะค็อปที่น่าจะมองไปในทิศทางเดียวกันว่าให้รีบต่อสัญญาบังโมพวกเขาสักทีเพราะว่าถ้าขาดหายไปเนี่ยทีมน่าจะยั่วไปพอสมควรอ่ะเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงครับต่อไม่ต่อ ซุปเปอร์สตาร์แบบซาร่าเนี่ยหาได้ง่ายๆไหม อยากรู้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  ลองคอมเมนต์มานะครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่มาฝากกันคือสัญญาบังโมเนี่ยตอนนี้มันจะยังไงต่อนะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้าสู่ช่วง Boxing Day แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์สัญญาของบังโมก็ยังไม่มีความคืบหน้าแม้นักข่าว TNN ของ The Atlantic อย่างเดวิดออนสตีนจะมีรายงานว่าทั้งตัวซาร่าเอเจนต์และสโมสรเองนั้นมีการเปิดการเจรจากันแล้วโดยสัญญาล่าสุดของซาร่าคือการต่อเมื่อปี 2022 โดยเขาต้องการค่าเหนื่อยอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับตอนนั้นเนี่ยมีรายงานเผยว่าลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงินมหาศาลขนาดนี้เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าซาร่าจะยังคงทำประโยชน์ให้กับทีมแล้วก็คาดหวังว่าซาร่านั้นจะโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้มากกว่านี้ตราบใดที่บางโมยังเล่นได้ดีครับ FSG ก็พร้อมจ่ายครับก็ตกลงกันเสร็จสรรพครับจบที่ลิเวอร์พูลเสียเงิน55ล้านปอนด์สำหรับการต่อสัญญาซาร่า3ปีก็คือเขานับเงินเป็นสัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับมันคือ55ล้านก็ซาร่าได้ค่าเหนื่อยไป 350,000 ปอนด์ต่อ week นะครับและหากว่าซาร่าทำผลงานได้ดีคือสามารถยิงและแอสซิสต์ได้เยอะตามข้อตกลงที่คุยกันไว้เนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้เขากลายเป็นคนที่ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีมและเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรณวันนั้นเลยนะครับในปี 2022 ทีนี้ตัดภาพมาตอนนี้ครับผลงานของซาร่าก็ยังคงโดดเด่นแบบเดิมทีมก็ขาดเขาไม่ได้เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือความเก๋าด้วยซ้ำคือมีลูกเก๋ามีลูกประสบการณ์ลูกล่อลูกชนมีมากกว่าเดิมแต่ทำไมมันถึงเจรจากันช้าขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็จากที่บอกไปครับ FSG เนี่ยบริหารกันแบบอเมริกันนะครับใช้เงินแบบระมัดระวังคือธุรกิจต้องเลี้ยงดูตัวเองได้จะไม่ใช้เม็ดเงินลงไปอัดฉีดแบบมั่วๆซั่วๆนะครับเพราะว่า FSG ก็คงรู้ว่าทีมเนี่ยก็เคยมีหนี้ก้อนโตมาก่อนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องคิดหนักเลยครับในตอนนี้สัญญา3ปีในครั้งที่แล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าครั้งนี้กับอายุ32ย่าง33ปีของโมเองเนี่ย FSG เองก็คงคิดหนักนะครับว่าจะคุ้มหรือไม่ที่จะจ่ายเงินก้อนโตขนาดนี้ให้กับนักเตะที่กำลังเข้าสู่บั้นปลายอาชีพแบบซาร่าแม้ว่าเขาจะดูแลร่างกายได้ดีมากๆแต่ว่าอายุของซาร่าก็เริ่มโรยราไปตามกาลเวลาแล้วเช่นกันแต่ไม่ว่ารอบไหนที่ซาร่าออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับเขามักจะแสดงออกด้วยคำพูดและสีหน้าของเขาเสมอว่าเขาอยากอยู่ต่อแต่ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาคนเดียวและนี่คือปัญหานะครับจริงๆบอร์ดบริหารเองก็น่าจะคิดหนักเหมือนกันนะครับกับการจ่ายเงินอย่างต่ำ 400,000 ปอนด์ถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะที่อายุ 32 ปีไปแล้วสมมุติว่าถ้าต่อสัก 2 ปีเนี่ยถึงตอนนั้นซาร่าก็อาจจะอายุ 34-35 ไปแล้วมันก็อาจจะดูเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะกับนักเตะอายุเท่านี้นะครับครั้งหนึ่งครับซาร่าเคยออกมาพูดว่าตอนนี้ก็เกือบจะเดือนธันวาคมเข้าไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากสโมสรบางทีมันอาจจะเป็นผมเองที่ต้องออกจากทีมแล้วมั้งผมรักแฟนๆนะแฟนๆก็รักผมแต่สุดท้ายแล้วเราทำอะไรไม่ได้มากก็ต้องรอติดตามกันต่อไป คำสัมภาษณ์ของซาร่าแต่ละครั้งเนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นการกดดันบอร์ดบริหารแบบไกลๆเลยว่าให้รีบต่อสัญญาตัวเขาสักทีอะไรประมาณนั้นคือเขาก็อยากอยู่ต่อครับเอาจริงๆคือการให้สัมภาษณ์แบบนี้คือมันคือการกดดันบอร์ดบริหารอยู่แล้วนะครับซึ่งโมเนี่ยก็ทำแบบนี้บ่อยครับตอนที่ยังไม่ต่อสัญญาครั้งที่แล้วโมก็ทำแบบนี้รอบนี้ก็ทำแบบเดียวกันซึ่งเอาจริงๆเนี่ยนะครับผมว่าลิเวอร์พูลเองก็อยากให้บางโมอยู่ต่อบางโมเองก็อยากอยู่กับทีมต่อเหมือนกันเพียงแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยยังหาข้อตกลงที่ลงตัวกันไม่ได้ก็เท่านั้นนะครับบางสื่อเนี่ยก็รายงานว่าทั้งคู่เนี่ยตกลงสัญญาใหม่กันเรียบร้อยแล้วและพร้อมจะเซ็นภายในปีนี้แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนจนอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูไว้ก่อนแต่ว่าเชื่อเลยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลผมว่า 90% น่ะก็คงอยากให้บางโมอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอนเพราะว่าเราเองคงไม่อยากเสียคนสำคัญไปในตอนที่กำลังสร้างยุคใหม่ของอาร์เนอร์เหมือนกันนะฮะเหมือนตอนที่เราเองก็เพิ่งเสียคล็อปไปนะครับแต่ว่านั่นแหละครับเราก็ยังไม่อยากเสียแกนหลักของทีมไปแต่ฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่มีนักเตะคนไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสรผมว่าประโยคนี้มันใช้ได้เสมอแต่ถึงยังไงก็หวังให้ทั้งโมแล้วก็ FSG รีบหาข้อตกลงกันให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ทีมใหญ่หลายๆทีมก็น่าจะหมายตาบังโมของแฟนๆอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเพื่อนๆล่ะครับมีเหตุผลอะไรอีกบ้างที่เราควรจะต่อสัญญาโมซาลาห์หรือว่าคุณไม่ได้อยากต่อลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับวันนี้เอาใจแฟนลิเวอร์พูลหลังจากกลับมาทำงานแล้วนะครับคนถามว่าหายไปไหนกลับมาแล้วจ้า ไปเที่ยวมาจ้าไปมาโอ้ยเกือบ20 วันเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามน้องๆทุกคนนะครับทั้งอาจารย์หลาและก็น้องจิวฝากน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับในรายการอื่นๆต่อไปและสำคัญที่สุดฝากลูกค้าของผมด้วยครับข้าวเกรียบ PR Big Bag มี4รสชาตินะครับมีรสมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและข้าวเกรียบ PR Big Bag หัวหอม sour cream นะครับเคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปากคำเดียวไม่มีพอครับซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาหรือว่า Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม20 บาทเท่านั้นวันนี้เกมไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?